สำหรับเมนูเช้านี้นะเป็นก็เป็นต้มจืดปลาหมึกยัดไส้ครับ รสชาติดีเยี่ยม ก็ตักราดกันแบบนี้เช่นเคย ไม่ต้องพิถีพิถันมาก กินไปก็ลงท้องอยู่ในท้องอยู่ดีมันต้องจัดจานอะไรสวยงาม หมูเด้งเขาก็จะมีความนุ่มครับเนี่ย ใส่กระเทียม ซอยลงไปพริกไทย แล้วก็ซอสปรุงรสหน่อย ลงตัวเป๊ะ สำหรับเมนูหน้าหนาวเนี่ย ต้มจืดแกงเลียง อะไรประมาณเนี้ย ทำให้ร่างกายอบอุ่นกินร้อนๆ ผมชอบมากเลยนะเมนูแบบเนี้ย กินง่ายย่อยง่าย ดูเดี๋ยวคำโตๆ ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามรับชมนะครับ กินข้าวเช้าด้วยกันครับผม เบาๆท้อง ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วนะใกล้ปีใหม่แล้วอ่ะ น่าจะหมดฝนแล้วแหละ อร่อย ใส่ผักเยอะๆยิ่งชอบเลย บางคนเขาก็จะใช้เป็น หมูหมูหมูสับ ผมชอบใช้หมูเด้งมันนุ่มๆดี กินแบบเต็มๆจานในมื้อเช้ากินเยอะหน่อย เพราะเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายทุกวันนะ กินเวลาโดนเห็ดไอ้เนี่ยเห็ดหูหนูมันจะกึบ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  อืม ละมุนละมุนในปากเลย ลองปลาหมึกหน่อย ตัวกลางๆมันถึงก็ใหญ่มากปลาหมึกอ่ะ นี่ท่านผู้ชมดูดิ อืมดูดูดูใกล้ๆ อืม อืม อย่างฟินอ่ะอย่างฟิน อืม อืม อร่อยหนึบๆอ่ะมีความหนึบมีความ นุ่ม ของ ปลาหมึกและ หมูเด้งไปด้วยกันเลย ลงตัวลงตัว ลองไปทำกินดูนะครับ ต้มจืดเนี่ยให้มันมีรสชาติออกแบบ ไม่อยากเค็มมาก ถ้าเค็มมากมันก็จะไม่ใช่ต้มจืดละ ออกหวานๆนิดๆไม่หวานมากนะกลมกล่อมให้มันกลมกล่อมลงตัว เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยาก กิน เบาท้อง ผมชอบไปกิน บางร้านที่เขาทำแบบ น้ำซุปอร่อยอ่ะชอบมากเลยซดน้ำจนหมดถ้วยอ่ะ มันก็แล้วแต่สูตรของทางร้านว่าเขาจะทำน้ำซุปแบบไหน แต่ก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยผมชอบเป็น กรดไหลย้อนโรคกระเพาะบ่อยๆอันนี้ผมลองมา ทำตามที่ คุณหมอเขาบอกเลยว่า กินข้าว ให้เป็นยา ไม่ใช่กินยาแทนข้าว เช้ามา ก่อนเก้าโมงเช้า น้ำย่อยคนเรามันจะออกมา กัดกระเพาะเมื่อ อ่า ไม่มีอาหารลงไปหล่อเลี้ยงอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ท้องแสบจุกเสียดแน่นอันตรายเหมือนกันนะกรดไหลย้อน หลายๆคนที่ยังไม่เคยเป็นเนี่ยผมยังยังไม่รู้หรอก บางคนบอกมีอาการจุกเสียดแน่นไม่รู้เป็นไรข้าวกินกินจะไม่กินตรงรามคนได้กินแต่กาแฟอย่างเงี้ย มันก็จะมีผลภายใน ทีหลัง อย่างช่วงตอนเที่ยงเนี่ย ตอนเที่ยงเนี่ย ตอนเที่ยงเนี่ยคุณต้อง กินก่อนบ่ายโมงอย่าให้เกินบ่ายโมงผมลองดูแล้ว พอเกินเวลานี้ปุ๊บเนี่ย ของนี่เดือดแบบ กรดมันหลั่งมาเยอะเกินไป มันก็จะไปกัดกระเพาะเรา ทำให้ปวดจุกเสียดแน่น เป็นแผลในกระเพาะเนี่ยเรื้อรัง ผมเป็นมาหลายปีนะเป็นมานานมาก พวกอาหารรสจัด อะไรเงี้ยผมแบบโหอย่างชอบอ่ะ แต่พอเป็นขึ้นมาเนี่ยผมทรมาน อืมคำสุดท้าย อืม อืม อร่อยไม่อร่อยข้าวหมดจานนะท่านผู้ชม อืม ละมุนละมุน อร่อยอร่อย อืม หนึบหนึบหนึบในปากเลย ดูเดี๋ยวข้าวเกลี้ยงจานตับ ถ้าไม่อร่อยก็คงไม่หมดอ่ะ นี่บอกถึงความอร่อย เราทำกับข้าวกินเองเนี่ยมันจะได้ อ่า ความต้องการตามตามตามที่เราอยากได้ว่าเราต้องการรสชาติไหนอะไรไงครับ เออ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะไปล่าอะไรไปทำอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเปิดร้านทำงานต่อโอเคครับสวัสดีครับผม